กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมาธิการ เทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ที่ท่าน ทำโครงการ ไปศึกษาแนวทางต่างๆก็ขอบคุณด้วยหัวใจ แต่ท่านประธานครับ การเทิดทูน สถาบัน พระมหากษัตริย์ ทำอย่างเดียวไม่ได้ ไม่ได้ตำหนิท่านนะครับ แต่ว่า เราเป็นคนไทย ต้องยึดสามเสาหลักของชาติ จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้ คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในขณะนี้สิ่งที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสถาบันศาสนา เกิดขึ้นแทบจะทุกหย่อมหญ้า ความประพฤติ นอกลู่นอกทาง ของสงฆ์ บางท่าน บางที่ ได้ก่อเชื้อ ร้าย ให้กับพระพุทธศาสนาของเรา อย่าง แทบที่เรียกว่าชาวพุทธ ไม่สบายใจอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ความมั่นคง ถูก สั่นคลอน หรือที่เรียกว่า สร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ส่วนใหญ่ของประเทศ ตรงนี้เราจะโทษอะไรดี ประการแรกถูกต้องแล้วครับ การให้ความรู้ ความเข้าใจ ที่มา ของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ ตั้งแต่เดิมขึ้นมา เด็กเหล่านี้เกิดมาสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ ไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ ไม่ได้รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ สำคัญต่อแผ่นดินนี้ มากน้อยแค่ไหน ประการที่หนึ่ง เขาไม่รู้ ประการที่สอง มีคนที่ ไปแปลง สถาบันพระมหากษัตริย์ ฝังชิปให้กับ เด็กๆเหล่านี้ เยาวชนเหล่านี้ ต้องเรียนท่านประธานว่า เด็กและเยาวชนลูกหลานเราขณะนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มีอิทธิพลกว่าพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ เด็กและเยาวชนเราถูกฝังชิปให้ เกลียดชัง ไม่ชอบสถาบัน อันตรายครับ สองเสาหลักตอนนี้อย่างที่ผมเรียนว่า ศาสนา หรือท่านไม่เชื่อว่าศาสนาขณะนี้เนี่ย คนทำบุญน้อยลงมาก การศรัทธา น้อยลงอย่างน่าใจหาย หนึ่ง พระมหากษัตริย์ กำลังถูก เซาะกร่อน จากผู้ที่ไม่หวังดี ตรงนี้ ถึงเวลาหรือยังครับ พวกนี้ เกลี้ยกล่อมไม่ได้หรอครับ ไปให้เขาเลิกความคิดไม่ได้ครับ สิ่งที่จะทำได้การที่มา แสดงพฤติกรรมถอย กับสถาบันเบื้องสูงนั้น กฎหมายเท่านั้นแหละครับ เพราะคนดีๆเขาไม่ทำหรอกครับ ไปบีบแตรไล่ ไปส่งสัญญาณเถื่อนๆ บอกเท่าไหร่มันไม่เชื่อบอกเท่าไหร่มันไม่ฟังหรอกครับ กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ เออมันอาจจะ เห็นว่าตัวอย่างว่า คนโกงไม่ต้องติดคุก มันก็เลยไม่กลัวกฎหมาย อาจจะเป็นได้ ดังนั้น ผมอยากจะอยากจะเรียนท่านประธานนะครับว่า สิ่งที่เรา ตื่นได้แล้ว ไม่ว่าสถาบันการศึกษา ไม่ว่า ฝ่ายบริหาร ฝ่าย ศาล ที่รักษากฎหมาย แต่ก็เหนื่อยใจแทนศาลนะครับ ศาลสั่งมาแล้ว ตัดสินมาแล้ว ราชทัณฑ์ซึ่งเป็นกรมกรม ไม่ปฏิบัติ และออกระเบียบเอง นะย้อนแย้งกับศาลซะอีก ท่านประธานอยู่ตรงนี้มาไม่ทราบว่าท่านแสลงใจหรือไม่ นะกรมราชทัณฑ์ใหญ่กว่าศาลแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ ในฐานะที่ผมเองเนี่ย สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นครูฝึกลูกเสือชาวบ้าน ยี่สิบหกรุ่น ได้รับพระราชทานเข็ม จากรเก้า ทำไมประชาชนตอนนั้น ไม่คิด เหมือนเด็กตอนนี้ กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้น ไม่เห็นทางอื่นฮะ รัฐบาล จะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลุกครับ ลุกทั้งพื้นที่ทั่วประเทศและ ลุกทั้งจัดการกับคนที่ ฝังชิป ที่ไม่ถูกต้อง เถื่อนชั่วร้าย กับสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างเร็วที่สุด ถ้าปล่อยไปนาน เขาไม่เชื่อศาล เขาอาจจะใช้ศาลเตี้ยกันก็ได้ครับ สำหรับคนที่ มันมีความคิดที่ กลุ่มเดียวฮะ ต้องยอมรับว่าหัวกะทินี่กลุ่มเดียว ประชาชนหลายคนบอกกับผมแล้วว่า ถ้ากฎหมายบ้านเมือง จัดการกับคนที่ ไปให้ความคิดกับลูกหลานเยาวชนนี้ไม่ได้ ศาลเตี้ยจะมี อันนี้ผมฟังมานะไม่ได้คิดเอง ดังนั้น ผมกราบเรียนนะครับว่า สถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ แม้กระทั่งในรัฐธรรมนูญเราบอกว่า ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ถูกสั่นคลอนแล้ว อยู่เฉยไม่ได้ มิฉะนั้น จะแก้ลำบาก ผมเรียน ท่านประธานนะครับว่าเป็นเรื่องจริง ว่าคนไทยนั้น จะทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาเกิด จัดการกันเองประชาชนจัดการกันเอง ประเทศไทย จะไม่สงบสุขขอบพระคุณครับ